เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการปั๊มผมยอดผู้ติดตามใน IG กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้มาทำตามผมกันได้ง่ายๆเลยเนาะก็ก่อนอื่นนะผมเรากดเข้ามาที่ Google แบบนี้นะครับผมแล้วก็พิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปนะครับว่า hmmdollar.com แบบนี้เนาะพิมพ์ไปได้เลยครับผมพอเราพิมพ์ค้นหาตามกันมาได้แล้วผมทีนี้เราก็จะเด้งมาดูเว็บไซต์เป็นแบบนี้เลยผมที่เว็บไซต์เนาะแล้วในเว็บไซต์ก็จะมีให้ได้ลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกด้วยผมใครที่ไม่มีสมาชิกก็ลองกดสมัครกันไปได้เลยเนาะ กดสมัครกันไปได้เลยผม แล้วพอเรากดสมัครสมาชิกมาผมก็จะมีเรากรอกชื่อผู้ใช้งานนะผมอีเมลรหัสผ่านอะไรไปแบบนี้ด้วยเนาะแล้วก็มีที่ตรงนี้นะครับผมให้เรากดติ๊กไปเพื่อเป็นการยืนยันนะผมกดสมัครไปหลังจากนั้นนะผมตอนนี้ก็การสมัครได้เป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะก็แค่นี้เองนะผมสำหรับขั้นตอนการสมัครหรือว่าอะไรยังไงเนาะ ผมหรือว่าใครนะผมที่มีบัญชีแล้วต้องลงชื่อใช้งานนะครับผมก็ให้เรากดเข้าไปที่ตรงนี้ก็ได้นะผมที่เขาว่าลงชื่อใช้งานนะผมไม่ต้องสมัครเลยเนาะกดลงชื่อเขาใช้งานนะผม แล้วพอเราลงชื่อใช้งานมาหรือว่าสมัครสมาชิกมานะผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เลยเนาะก็ได้มีทั้งหมดหมู่และบริการของเว็บไซต์กับเราได้มาเลือกทำการกันแล้วผมก็จะมามียอดเงินในส่วนตรงนี้เพื่อเราได้มาทำการกันได้ด้วยเนาะหรือใครนะครับผมที่ไม่มียอดเงินในส่วนตรงนี้ผมจะเติมเงินเนาะเพื่อมาทำการแล้วผมเราก็สามารถที่จะเติมเงินตรงนี้ก็ได้ผมกดมาที่เติมเงินเนาะกดกันมาได้เลยผมเรากดเข้ามากันแล้วที่เติมเงินนะผมในหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเราได้สามารถเข้ามาแล้วก็มาเติมเงินกันได้เนาะเรากดเข้ามากันแล้วเราก็มาเลือกช่องทางนะผมการเติมเงินได้แล้วผมที่อยู่ตรงนี้กันด้วยเนาะเรากดดูกันได้ผมที่ช่องทางเนาะเรากดเข้ามาดูกันแล้วก็จะมีทั้งสแกน QR code แล้วผมดูนี่ wallet เนาะ Cryptocurrency Perfect Money อะไรแบบนี้ผมสี่ช่องทางให้กับเราได้สามารถเข้ามาแล้วก็มาเลือกช่องทางการเติมเงินกันได้ด้วยแล้วผมสะดวกหรือสนใจช่องทางไหนในสี่ช่องทางนี้ก็สามารถเข้ามาแล้วก็จะทำการเลือกกันได้เลยผมในการเติมเงินเนาะ ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมหรือว่าเราเติมเงินกันไปได้แล้วเนาะผมคราวนี้เราเสร็จกันไปแล้วผมกับการเติมเงินเนาะเราก็สามารถที่จะกดกลับมาผมที่หน้าเดิมของเรากันได้ผมหลังจากที่เราเติมเงินไปแล้วเนาะเรากลับกันมาที่หน้าเดิมของเรากันแล้วทีนี้เราก็เลือกหมวดหมู่และบริการผมที่เราต้องการจะทำการกันเนาะเรากดเลือกไปที่หมวดหมู่ได้เลยเนาะผม เรากดมาที่หมวดหมู่กันแล้วหมวดหมู่ก็มีบริการให้กับเราได้เลือกทำการกันแล้วผมเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยเนาะถ้าเดี๋ยวเราจะทำการเราก็เลือกกันไปได้เลยผมอย่างเมื่อกี้ที่เราจะทำการเป็นการปั๊มยอดผู้ติดตามใน IG ผมก็เลือกไปทางนี้ไปเลยแล้วกันนะผมก็กดไป แล้วพอเลือกหมวดหมู่ไปได้แบบนี้ก็มีบริการให้กับเราได้มาเลือกกันต่อผมเราก็มาเลือกกันต่อที่บริการเนาะเขาไปแบบนี้เลยแล้วผมก็จะเลือกแบบอันนี้อยู่เลยแล้วกันนะผมที่บริการเนาะเป็นแบบแนะนำแล้วพอเราเลือกไปได้แล้วผมก็ได้มีคำอธิบายเข้าบอกเราแบบนี้ด้วยแล้วผมก็ให้เราอ่านได้ความเข้าใจเพิ่มเติมมาได้ผมสำหรับใครที่ยังไม่ค่อยเข้าใจเนาะหรือใครที่เข้าใจอยู่แล้วนะผมแต่ที่ผมเลือกหมวดหมู่และบริการตามมาแล้วเนาะ ก็กดกลับมาที่หน้าโปรไฟล์ IG ของเรากันนะผมเพื่อมาคัดลอกลิงก์ แล้วพอได้ลิงก์ของหน้าโปรไฟล์ IG เรามาทีนี้ให้ลิงก์มาวางนะผม พอวางลิงก์ไปได้แล้วแบบนี้เราก็ใส่ผมจำนวนที่ต้องการจะปั๊มไปผมก็ใส่ไปเนาะ แล้วพอใส่ทางนี้ก็จะโดนอะไรแบบนี้เรากดสั่งซื้อกันไปได้เลยผม แล้วพอเราสั่งซื้อไปแล้วก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกเราแบบนี้ด้วยผมเป็นตัวหนังสือสีเขียวแบบนี้เลยเนาะทีนี้ก็เราดูกันได้ผมก็สั่งซื้อเสร็จแล้วเนาะ แล้วหลังจากการสั่งซื้อไปคำสั่งซื้อเราก็จะเป็นออเดอร์สามารถที่ก็จะเด้งมาอยู่ที่ตรงนี้กันได้ด้วยผมประวัติการซื้อก็ให้เราสามารถเข้ามาดูกันได้เนาะแล้วเข้ามาดูกันแล้วเราก็มาดูสถานะออเดอร์หรือรายละเอียดออเดอร์เรากันได้ผมอย่างออเดอร์ที่ทำการไปสักครู่นี้เนาะก็มีการแจ้งบอกสถานะว่าเราดำเนินการด้วยนะผมทีนี้เราก็รอกันไปก่อนสักครู่นะผมไม่ต้องใจร้อนหรือเร่งรีบอะไรมากมายเลยเนาะเดี๋ยวเว็บไซต์ก็กำลังดำเนินการให้เราผมเราก็แค่รอกันไปก่อนสักครู่เนาะอ่ะหรือว่าในระหว่างนี้นะครับผมที่เรารอกันอยู่แล้วอยากจะดูอะไรเป็นการฆ่าเวลารอแล้วผมหรือว่าอยากจะสนใจบริการอันไหนอื่นเพิ่มเติมนะผมเราอยากจะดูรายละเอียดก่อนของบริการนะผมเพื่อมาทำการเพื่อสนใจแล้วอยากไปทำการก่อนเนาะแล้วสามารถกดไปที่ตรงนี้ก็ได้ผมที่คำบริการทั้งหมดเนาะอ่ะเรากดเข้ามากันแล้วที่บริการทั้งหมดนะผมส่วนหน้าต่างตรงนี้ก็ได้เป็นแบบนี้เลยเนาะก็ได้มีทั้งหมวดหมู่และบริการอะไรอื่น ต่างๆมากมายทางเว็บไซต์กับเราได้สามารถเข้ามาดูกันได้ผมเยอะมากมายแบบนี้เนาะแล้วก็ยังจะมีรายละเอียดของบริการที่อยู่ตรงนี้นะผมให้เราได้เข้ามาแล้วกดคลิกดูกันได้นะผมหากใครสนใจบริการอันไหนอันอื่นเพิ่มเติมเว็บไซต์เนาะอยากจะดูรายละเอียดก่อนไปทำการนะผมเราก็สามารถเข้ามาดูที่ตรงนี้กันได้ผมเพื่อดูรายละเอียดเนาะอ่ะผมเป็นแบบนี้เลยนะหรือว่าใครนะครับผมในระหว่างนี้ที่เรากำลังดูอะไรกันอยู่แบบนี้นะผมหรือว่ากำลังทำงานอะไรกันอยู่เนาะแล้วกำลังใช้งานแล้วเกิดมีปัญหานะผมในการใช้งานเนาะเราก็สามารถกดไปที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าตั๋วเนาะเรากดมาที่คำว่าตั๋วนะผมส่งตั๋วก็เป็นการแจ้งปัญหาแอดมินนะผมสำหรับใครที่เกิดปัญหาเนาะเข้ามาแล้วที่คำว่าตั๋วก็ให้เรามาพิมพ์หัวข้อพิมพ์ข้อความอะไรตรงนี้ไปผมจะเราเกิดปัญหาเนาะเราพิมพ์กันไปเสร็จแล้วเรากดส่งตั๋วไปผมเป็นเท่านี้ก็เป็นการแจ้งปัญหาแอดมินได้เป็นที่เรียบร้อยแบบง่ายๆเลยผมสำหรับใครที่เกิดปัญหาเนาะครับผม หรือว่าตรงกันข้ามกันนะผมหากใครใช้งานไปแล้วไม่ได้เกิดปัญหาอะไรนะผมแล้ว ใช้งานไปแล้วรู้สึกว่าชอบอยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้มาลองใช้งานเว็บไซต์ตามเราดูผมหรือว่าเราสนใจผมที่อยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาในเว็บไซต์เพื่อมาใช้งานดูเนาะเราสามารถที่จะกดมาที่ตรงนี้กันได้นะผมที่เขาแนะนำเพื่อนเนาะเรากดกันมาได้เลยนะผมเรากดเข้ามากันแล้วที่การแนะนำเพื่อนผมที่หน้าต่างการแนะนำเพื่อนจะเป็นแบบนี้เลยนะผมเราจะเข้ามาแล้วก็มาแนะนำเพื่อนกันได้เนาะเพียงเข้ามาที่หน้าต่างครับผมเราก็มาคัดลอกลิงก์อยู่ตรงนี้ผมไปส่งให้เพื่อนให้คนรู้จักนะผมให้เพื่อนให้คนรู้จักของเราเห็นลิงก์ครับผมที่เราส่งไปแล้วกดเข้ามาในลิงก์ที่เราส่งไปเนาะเดี๋ยวเท่านี้ผมเพื่อนหรือคนรู้จักเราก็ได้เด้งมาในเว็บไซต์นะผมในเว็บไซต์ของเว็บไซต์ hmdollar.com เนาะแล้วเพื่อนและคนรู้จักเราก็เข้ามาทำการกันได้เลยผมเราอยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเนาะครับเป็นเพียงเท่านี้เลยผมสำหรับใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนเนาะเราก็รู้อะไรไปมากแล้วผมเราก็ลองกลับมาดูที่ยอดผู้ติดตาม IG ของเรากันดีกว่าผมตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วเนาะ แล้วก็นี่เลยนะครับผมหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อไปนั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดผู้ติดตาม IG ของเราก็ได้กำลังดำเนินการเพิ่มขึ้นมาใกล้จะเสร็จแล้วครับผมก็จากของเดิม7ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น85แล้วผมก็กำลังดำเนินการเพิ่มขึ้นมาไปเรื่อยๆแล้วเนาะ ก็เป็นเพียงเท่านี้เองนะผมสำหรับขั้นตอนการทำเนาะใครอยากจะทำตามนะครับผมก็เข้ามาทำตามกันได้ง่ายเลยนะผมกับเว็บไซต์ hmmdollar.com นะผมจะเป็นการพิมพ์ค้นหาหรือจะกดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์ที่ผมแปะไว้ให้ก็ได้กันเลยผมกับลิงก์เว็บไซต์ hmmdollar.com เนาะเดี๋ยวผมก็ต้องรีบตัดจบกันไปก่อนนะผมพอยอดก็ผมก็เสร็จถือว่าเสร็จแล้วเนาะเหลือแค่ไม่กี่ยอดเองนะผม ส่วนก็ขอบคุณมากผมสำหรับการรับชมเนาะก็ต้องขอบคุณนะครับ